สวัสดี เอฟ ซี โทนี่ชี้บอลเด็ดเจอกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาสรุปผลงานทางบ้านเขียวของโทนี่กันก่อนครับ ไปที่ชุดเล็กของเราครับระหว่างเซบีย่ากับบาเลเซียคู่นี้เสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็คู่ของแรนเจอร์กับมักเซครับคู่นี้ก็จบไปที่มักเซเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับก็ ชุดนี้ก็อร่อยกันไปเบาๆครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ทัศนะหรือแนวทางเพิ่มเติมครับก็สามารถแอดมาคุยกันได้ที่ ไลน์ แอท บี วาย แปดสี่ ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ แอท ไซน์ บี วาย แล้วก็ แปดสี่ ตัวเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานหน้าช่อง YouTube กันต่อเลยครับ คู่ของโตริโนกับยูเวนตุสครับคู่นี้ยูเวนตุสก็ต่อไปที่ราคาครึ่งลูกก็จบไปที่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโทนี่ก็เลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านโตริโนก็อร่อยกันไปเต็มคำครับแล้วคู่ของ แบรสกับลียงครับคู่นี้ลียงก็ต่อไปที่ราคาปอปอก็จบไปที่ฝั่งเจ้าบ้านแบรสเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งกับโทนี่ก็เลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านแบรสก็อร่อยกันไปเต็มคำครับคู่นี้ วันนี้โทนี่ก็ถือว่าผิดฟอร์มไปนิดหน่อยครับก็ต้องขออภัยกันด้วยครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นสู้ไปด้วยกันใหม่ครับเดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ทัศนะหรือแนวทางเพิ่มเติมครับ ก็สามารถแอดมาคุยกันได้ที่ ไลน์ แอท บี วาย แปดสี่ ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ แอท ไซน์ บี วาย แล้วก็ แปดสี่ ตัวเดี๋ยวเรามารับฟังทัศนะของวันนี้กันต่อได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับในรายการสเปนซูเปอร์คัพครับบิ๊กแมตช์ระหว่างเจ้าบ้านบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับบาร์ซ่าลงเตะไปแล้ว สิบเก้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ สอง แพ้ ห้า ได้ ห้าสิบเอ็ด เสีย ยี่สิบสอง เก็บไปแล้ว สามสิบแปด แต้มรั้งอันดับ สาม ของลีก win rate อยู่ที่ หกสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาดริดลงเตะไปแล้ว สิบเก้า นัดชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สอง ได้ สี่สิบสาม เสีย สิบเก้า เก็บไปแล้ว สี่สิบสาม แต้มยังคงอยู่อันดับหนึ่งของลีกครับ win rate อยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์บาร์ซ่าก็เมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองครับ แปด นัดเก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัด แล้วก็แพ้ไป สาม ได้ ยี่สิบ เสีย แปด เก็บไป สิบห้า แต้ม win rate อยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดริดก็เมื่อเล่นเป็นทีมเยือน สิบ นัดเก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัดเสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ได้ สิบเก้า เสีย สิบ เก็บไป สิบเก้า แต้ม win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่ครับ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันเป็นทางฝั่งของ บาร์ซ่าเก็บชัยชนะไปได้ หก นัด แล้วก็มาดริดเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัดครับ นัดล่าสุดก็ บุกไปเอาชนะมาดริดได้ถึงถิ่นครับ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ เก็บเรทราคาไปได้ หก นัด แล้วก็จบสกอร์สูงไป หก นัด แล้วก็มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ ห้า นัดหลังบาร์ซ่าเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด แล้วก็แพ้ไป สอง ครับ นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะทางฝั่งของบิลเบาไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ เก็บเรทราคาไปได้ สาม นัด จบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดสาม ลูกเสีย หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมทางฝั่งของมาดริดครับฟอร์ม ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัดรวดครับ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านอัดมายอร์ก้าไปกับ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ เก็บเรทราคาไปได้ สี่ นัด จบสกอร์สูงไป สาม นัด อัตราการยิงเฉลี่ยก็สูง สองจุดเก้า ลูกครับ แล้วก็เสียไปเพียงแค่ หนึ่ง ลูกต่อเกมเท่านั้น รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ หนึ่ง รายครับ แล้วก็ทางฝั่งของมาดริดมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ ราย ในรายของชัวเมนดี้ครับ เดี๋ยวต้องรอเช็คอาการอีกทีนะครับว่าวันนี้จะสามารถลงสนามได้หรือเปล่า มาดูคาดการแผนที่คาดว่าจะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งบาร์เซโลนาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง สามประสานแนวรุกวันนี้ก็จะมีรามินยามาลครับจะยืนเป็นตัวรุกอยู่ฝั่งขวาครับแล้วก็ราฟินยายืนเป็นตัวรุกอยู่ฝั่งซ้ายครับกาวิก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่แดนกลางครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นเลวานดอฟสกี้ครับทางฝั่งของมาดริดวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง สามประสานแนวรุกวันนี้ก็จะมีวานิซิอุสครับที่จะยืนเป็นตัวรุกอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็โรดิโก้ยืนเป็นตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาครับจูดเบลแฮมวันนี้ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่แดนกลางครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นเอ็มบัปเป้ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งมาดริดก็จะเป็นโรดิโก้ครับที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆครับ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาครับครอบครองบอลไปมากกว่าครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด สิบห้า ครั้งเข้ากรอบไป เจ็ด ครั้งผ่านบอลไป สามร้อยแปดสิบห้า ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดริดครองบอลไปอยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด เก้า ครั้งเข้ากรอบไป สี่ ครั้งผ่านบอลไป สองร้อยสี่สิบสาม ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองวันนี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอมาดริดครับค่าน้ำใจอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูก จากสถิติที่เจอกันมาครับสิบนัดหลังสุดทางฝั่งของบาร์ซ่าก็ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยครับแต่ถ้าเรามาดู ห้า นัดหลังก็เป็นทางฝั่งของมาดริดครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าครับสามนัดทางฝั่งของบาร์ซ่าก็เก็บชัยชนะไปได้สองนัดครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งบาร์ซ่าครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็มีแพ้ไปถึงสองนัดครับ ทางฝั่งของมาดริดก็ทำผลงานได้ดีกว่าครับห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ห้านัดรวด ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางทีมเยือนอย่างมาดริดก็ทำผลงานได้ดีกว่าครับ โทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งมาดริดครับน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้แล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่สามประตูต่อสองครับโทนี่ก็เลือกอยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างมาดริดครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองก็ไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของแซงเอเตียนครับปารีสลงเตะไปแล้วสิบหกนัดชนะสิบสองเสมอสี่ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนในลีกครับได้สี่สิบสี่เสียสิบสี่เก็บไปแล้วสี่สิบแต้มอยู่อันดับหนึ่งของลีก win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แซงเอเตียนครับลงเตะไปแล้วสิบหกนัดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สิบได้สิบห้าเสียสามสิบห้าเก็บไปแล้วสิบหกแต้มรั้งอันดับสิบหกของลีก win rate อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มของปารีสก็เมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองแปดนัดเก็บชัยชนะไปได้เจ็ดนัดเสมอหนึ่งได้ยี่สิบสี่เสียหกเก็บไปแล้วยี่สิบสองแต้ม win rate ก็สูงถึง แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแซงเอเตียนมาเล่นเป็นทีมเยือนครับแปดนัดไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดนัดได้ห้าแล้วก็เสียไปมากถึงยี่สิบเจ็ดประตูครับเก็บไปเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับสถิติ head to head ของทั้งคู่ครับสิบนัดหลังสุดเป็นทางฝั่งของปารีสเก็บชัยชนะไปได้ถึงแปดนัดครับแล้วอีกสองนัดที่เหลือก็จบไปที่ผลเสมอกันไปแซงเอเตียนก็ไม่เคยสามารถเอาชนะทางฝั่งของปารีสได้เลยครับสิบนัดหลังสุด นัดล่าสุดครับปารีสก็เปิดบ้านเอาชนะแซงเอเตียนไปได้ในสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับเก็บเรทราคาไปได้สี่นัดแล้วก็จบสกอร์สูงไปหกนัด มาดูฟอร์มห้านัดหลังของทั้งปารีสกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะโมนาโกไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้สี่นัดจบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่สองลูกและก็เสียไปเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเท่านั้นแซงเอเตียนห้านัดหลังเก็บชัยชนะไปได้นัดเดียวครับ แล้วก็แพ้ไป สี่ นัดรวดครับนัดล่าสุดก็เอาชนะเรนไปได้ในสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัดจบสกอร์สูงไป สี่ นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ลูก และก็เสียไปมากถึง สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมครับ รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บครับ ส่วนทีมเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ ห้า ราย และก็มีติดโทษแบนไปอีก หนึ่ง ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านปารีสจะมาในแผน สี่ สาม สาม สามประสานแนวรุกวันนี้ก็จะมีบาโคล่า ดูเอ แล้วก็เดมเบเล่ แสงเอเจียนวันนี้จะมาในแผน สี่ สาม สาม ศูนย์หน้าวันนี้ก็จะใช้งานเป็นของลูคัสตาซิน นักเตะที่น่าจับตามองของทางฝั่งปารีสก็จะเป็นบาโคล่าครับ ปีนี้ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันครับสำหรับบาโคล่า มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของปารีสก็ครองบอลไปมากถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมดถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งเข้ากรอบไป แปด ครั้งผ่านบอลไปอยู่ ห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แสงเอเตียนครองบอลไปเพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับยิงไปทั้งหมด สิบสาม ครั้งเข้ากรอบไป หก ครั้งผ่านบอลไป สามร้อยหก ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับปารีสต่อไปที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม ค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สี่ ลูก จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของปารีสที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด แล้วฟอร์ม ห้า นัดหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ ห้า นัดก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัด แล้วก็มีหลุดเสมอไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของแซงเอเตียนก็ดูไม่ได้เลยครับ ห้า นัดหลังนี้แพ้ไปถึง สี่ นัด เพิ่งจะเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ หนึ่ง นัดครับ และฟอร์มเมื่อเล่นนอกบ้านครับ แปด นัดไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแพ้ไปถึง เจ็ด นัดครับ แล้วก็เสียไปมากถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูเลยทีเดียว และวันนี้ก็ต้องบุกไปเยือนปารีสถึงถิ่น โทนี่มองว่าวันนี้ก็น่าจะเละเหมือนเดิมครับ โทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งของปารีสครับ สาม เม็ดน่าจะมีให้เห็นครับ โทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านปารีสครับวันนี้ มาต่อที่คู่ที่สามครับไปที่ลาลิกาสเปนกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอซาซูน่าครับแอตมาดริดครับลงเตะไปแล้ว สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง ได้ สามสิบสาม เสีย สิบสอง เก็บไปแล้ว สี่สิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับสองของลีกวิลเลจอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอซาซูน่าลงเตะไปแล้ว สิบแปด นัดชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า ได้ ยี่สิบสาม เสีย ยี่สิบเจ็ด เก็บไปแล้ว ยี่สิบห้า แต้มรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของลีกวิลเลจอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แอตมาดริดครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเอง เก้า นัดเก็บชัยชนะไปได้ เจ็ด นัดเสมอ สอง ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองได้ สิบเก้า เสีย หก เก็บไป ยี่สิบสาม แต้มวิลเลจอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอซาซูน่าครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือน แปด นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอ สี่ แพ้ สาม ได้ ห้า เสีย สิบสาม เก็บไปแล้ว เจ็ด แต้มวิลเลจอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ สิบ นัดหลังสุดเป็นทางฝั่งของแอตมาดริดครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง เก้า นัดมีหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวครับก็คือนัดล่าสุดที่เปิดบ้านพาท่าพ่ายให้กับโอซาซูน่าครับ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับเก็บเลทราคาไปได้อยู่ เจ็ด นัดแล้วก็จบสกอร์สูงไป หก นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งแอตมาดริดครับก็เก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัดรวดครับแต่ถ้าเรามาดู สิบ นัดหลังสุดก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับสำหรับแอตมาดริดครับ นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะยูดีมาเบลล่าไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัดจบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยเกมสูงถึง สองจุดแปด ลูกครับแล้วก็เสียไปเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของโอซาซูน่าครับห้านัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะ เตเนริเฟ่ไปได้ในสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับเก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัดจบสกอร์สูงไป สี่ นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลูกเสีย หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สอง ราย ในรายของโคเก้เดี๋ยวต้องรอเช็คอาการอีกทีนึงครับว่าวันนี้จะสามารถลงสนามได้หรือเปล่าส่วนทางฝั่งของโอซาซูน่ามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ หนึ่ง รายครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งแอตมาดริดจะมาในแผน สี่ สี่ สอง คู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นอัลวาเรสยืนคู่กับกริสมัน ทางฝั่งของโอซาซูน่าวันนี้จะมาในแผน ห้า สี่ หนึ่ง ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งโอซาซูน่าครับก็จะเป็นอันเต้บูดิเมียครับที่ทำไปแล้วอยู่ สิบ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของแอตมาดริดครองบอลไปอยู่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบสี่ ครั้งเข้ากรอบไป สอง ครั้งผ่านบอลไป สี่ร้อยสิบเอ็ด ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอซาซูน่าครับครองบอลไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด สิบห้า ครั้งเข้ากรอบไป หก ครั้งผ่านบอลไป สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองเปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง จากสถิติที่เจอกันมาครับ สิบ นัดก็เป็นทางฝั่งของแอตมาดริดครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมดครับ มีหลุดแพ้ให้กับทางโอซาซูน่าไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดก็บอกได้เลยว่าสะเดาเหลือเกินครับเก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัดรวดส่วนทางฝั่งของโอซาซูน่าครับ ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สอง นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง วันนี้ต้องบุกมาเยือนแอตมาดริดที่ฟอร์มร้อนแรงครับโทนี่มองว่าน่าจะต้านทานความร้อนแรงของทางฝั่งลูกทีมของ ซามิโอเน่ไม่อยู่แน่นอนครับโทนี่มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านครับน่าจะเปิดบ้านถล่มของทางฝั่งโอซาซูน่าไปแล้วคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านแอตมาดริดครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่ครับไปที่เกาโชเซเรียอิตาลีกันบ้างครับระหว่างเจ้าบ้านนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวโรนาครับนาโปลีลงเตะไปแล้ว สิบเก้า นัดชนะ สิบสี่ เสมอ สอง แพ้ สาม ได้ สามสิบ เสีย สิบสอง เก็บไปแล้ว สี่สิบสี่ แต้มรั้งอันดับหนึ่งของลีกวิเลจอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวโรนาครับลงเตะไปแล้ว สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ เสีย สี่สิบสอง เก็บไป สิบเก้า แต้มรั้งอันดับ สิบหก ของลีกวิเลจอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นาโปลีก็มาเล่นในถิ่นของตัวเอง เก้า นัดเก็บชัยชนะไปได้ เจ็ด นัดแล้วก็แพ้ไป สอง ได้ สิบสาม เสีย หก เก็บไป ยี่สิบเอ็ด แต้มวิเลจอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เวโรนาเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนครับ เก้า นัดเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด แล้วก็แพ้ไป หก ได้ สิบสาม เสีย ยี่สิบ เก็บไป เก้า แต้ม win rate อยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ครับของทั้งคู่ สิบ นัดหลังสุดเป็นทางฝั่งของนาโปลีครับที่เก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัด เสมอไป สาม และก็แพ้ให้กับทางเวโรนาไป สอง นัดครับ นัดล่าสุดก็บุกไปพลาดท่าพ่ายให้กับเวโรนาครับ สาม ประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้ สี่ นัด จบสกอร์สูงไป หก นัด มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งนาโปลีก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัด แล้วก็มีหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับโดย สี่ นัดหลังสุดก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะฟิออร์ครับ สาม ประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้ สาม นัด จบสกอร์สูงไป สาม นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ลูกเสีย หนึ่ง ลูกต่อเกม เวโรนา ห้า นัดหลังครับเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง นัดล่าสุด เปิดบ้านเสมออูดิเนเซ่ครับ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้ สอง นัด จบสกอร์สูงไป สาม นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกเสียถึง สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมครับ รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ หนึ่ง ราย แล้วก็ทางฝั่งของเวโรนามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สาม ราย แล้วก็ติดโทษแบนไปอีก สอง รายครับ คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งนาโปลีจะมาในแผน สี่ สาม สาม สกอตแม็กโทมิเน่ครับก็จะประจำการอยู่ตำแหน่งเดิมครับนัดที่แล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วยครับสำหรับลูกากูก็ยืนเป็นตัวหน้าเหมือนเดิมครับทำไปแล้ว เจ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ก็นัดที่แล้วก็ทำผลงานไปได้ หนึ่ง ประตูครับ ทางฝั่งของเวโรนาวันนี้จะมาในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง คู่ศูนย์หน้าก็จะเป็นเทงสเตดยืนคู่กับชาผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งนาโปลีก็จะเป็นลูกากูนั่นเองครับที่นัดที่แล้วก็ทำผลงานไปได้ หนึ่ง ประตูครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำไปแล้ว เจ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสำหรับลูกากูในฤดูกาลนี้ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับนาโปลีก็ครองบอลไปมากถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบสี่ ครั้งเข้ากรอบไป สี่ ครั้งผ่านบอลไป สี่ร้อยหกสิบ ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เวโรนาครองบอลไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด เก้า ครั้งเข้ากรอบไป สี่ ครั้งผ่านบอลไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งนาโปลีครับต่อไปที่ลูกครึ่งควบสองค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของนาโปลีครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า แล้วก็ฟอร์ม ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัดครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งเวโรนาครับเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดจาก ห้า นัด เสมอไป หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง ก็ยังถือว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆอยู่ครับสำหรับทางเวโรนาแล้ววันนี้ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สาม ราย แล้วก็ติดโทษแบนไปอีก สอง ราย แล้วก็ต้องเล่นเป็นเกมเยือนครับบุกมาถึงถิ่นนาโปลีที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงครับ โทนี่มองว่าวันนี้น่าจะต้านไว้ไม่อยู่ครับโทนี่คาดว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านนาโปลีครับน่าจะเปิดบ้านถล่มของทางฝั่งเวโรนาไป สาม ประตูต่อศูนย์ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านนาโปลีครับวันนี้ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ทัศนะหรือแนวทางเพิ่มเติมครับก็สามารถแอดมาคุยกันได้ที่ ไลน์ แอท บี วาย แล้วก็ แปดสี่ ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ แอท ไซน์ บี วาย แล้วก็ แปดสี่ ตัวครับ มาต่อกันที่คู่ที่ห้าครับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านเอาบวกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตูดการ์ดครับเอาบวกลงเตะไปแล้ว สิบห้า นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ได้ สิบเจ็ด เสีย สามสิบสอง เก็บไปแล้ว สิบหก แต้มรั้งอันดับ สิบสาม ของลีก win rate อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สตูดการ์ดลงเตะไปแล้ว สิบห้า นัดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ สี่ ได้ ยี่สิบเก้า เสีย ยี่สิบห้า เก็บไปแล้ว ยี่สิบสาม แต้มรั้งอันดับ สิบ ของลีก win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาบวกเมื่อเล่นในทีมของตัวเองครับ แปด นัดเก็บชัยชนะไปได้ สี่ เสมอ สอง แพ้ สอง ได้ สิบสอง เสีย สิบ เก็บไป สิบสี่ แต้ม win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งสตูดการ์ดครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือน เจ็ด นัดเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ สาม แพ้ สอง ได้ สิบเอ็ด เสีย สิบสาม เก็บไปแล้ว เก้า แต้ม win rate อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่ครับ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันทางฝั่งของเอาบวกเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับทางสตูดการ์ดไป เจ็ด นัดครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับสตูดการ์ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับเก็บ rate ราคาไปได้ สาม นัด จบสกอร์สูงไป ห้า นัด มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับเอาบวกไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ครับเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป สาม นัดล่าสุดก็ บุกไปแพ้ให้กับออฟเฟนไฮครับ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับเก็บ rate ราคาไปได้ หนึ่ง นัดจบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลูก แล้วก็เสียไป หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกม ทางฝั่งของสตุตการ์ดครับ ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดก็ เปิดบ้านเสมอกับอาแจ็กไปครับ สอง ประตูต่อ สอง เก็บ rate ราคาไปได้ สอง นัด จบสกอร์สูงไป สี่ นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดสาม ลูกเสีย หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ ห้า รายครับ แล้วก็ทางฝั่งของสตุตการ์ดมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเอาบวกจะมาในแผน สาม หนึ่ง สี่ สอง ทางฝั่งสตุตการ์ดวันนี้จะมาในแผน สี่ สี่ สอง ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งสตุตการ์ดก็จะเป็นเดมิโรวิชครับที่ทำไปแล้วอยู่ เจ็ด ประตู มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับเอาบวกครองบอลไปอยู่แค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด เก้า ครั้งเข้ากรอบไป หนึ่ง ครั้งผ่านบอลไป หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ สตุตการ์ดครองบอลไปอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบเก้า ครั้งเข้ากรอบไป เจ็ด ครั้งผ่านบอลไป หกร้อยเก้าสิบห้า ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดครับต่อไปที่ราคาปปค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูก จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของสตุตการ์ดครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่า แล้วก็ฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สาม ส่วนทางฝั่งของสตุตการ์ด ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด สอง นัดหลังนี่ก็มีหลุดไปเสมอ หนึ่ง นัด แล้วก็แพ้ไปอีก หนึ่ง นัดครับ ฟอร์มโดยรวมทางสตุตการ์ดก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยครับแต่ถ้าว่าสตุตการ์ดจะไปติดปัญหาเรื่องเล่นนอกบ้านครับ เจ็ดนัดในลีกครับที่เล่นเป็นเกมเยือนเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นแล้วก็เสมอสามแพ้ไปสองได้สิบเอ็ดแล้วก็เสียไปสิบสามประตูครับส่วนทางฝั่งของเอาบวกครับถึงแม้จะยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอครับช่วงนี้แต่ถ้าว่าเล่นในถิ่นของตัวเองแปดนัดเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดครับเสมอสองแพ้สองได้ถึงสิบสองประตูและก็เสียไปสิบประตูครับ ก็ยังถือว่าเล่นในถิ่นของตัวเองทำผลงานได้ค่อนข้างเหนียวแน่นเหมือนกันครับทางฝั่งของเอาบวก โทนี่มองว่าคู่นี้น่าจะไปจบอยู่ที่ผลเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเอาบวกครับ มาต่อกันที่คู่ที่หกครับเจ้าบ้านแอร์เบไลซิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวเดอร์เบรเมนครับไลป์ซิกลงเตะไปแล้วสิบห้านัดชนะแปดเสมอสามแพ้สี่ได้ยี่สิบสี่เสียยี่สิบเก็บไปแล้วยี่สิบเจ็ดแต้มรั้งอันดับสี่ของลีก win rate อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เบรเมนครับลงเตะไปแล้วสิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สี่ได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบห้าเก็บไปยี่สิบห้าแต้มรั้งอันดับเจ็ดของลีก win rate อยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไลป์ซิกเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองครับเจ็ดนัดเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวครับได้สิบเอ็ดเสียเจ็ดเก็บไปสิบสี่แต้ม win rate อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เบรเมนก็เมื่อเล่นเป็นทีมเยือนแปดนัดเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดเสมอหนึ่งแพ้สองได้สิบหกเสียสิบสามเก็บไปสิบหกแต้ม win rate ก็อยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สถิติ Head to Head ของทั้งคู่สิบนัดหลังสุดครับไลป์ซิกก็เก็บชัยชนะไปได้หกนัดแล้วก็เสมอกันไปสี่นัดยังไม่แพ้ให้กับทางเบรเมนเลยครับสิบนัดหลังสุดนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเบรเมนไปกับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเก็บเรทราคาไปได้อยู่ห้านัดจบสกอร์สูงไปหนึ่งนัดมาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านไลป์ซิกกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดนัดล่าสุดก็ เปิดบ้านถล่มบาร์นิงมอสไปสิบประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดสี่ ลูกเสีย หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมทางฝั่งของเบรเมนครับห้านัดหลังสุดก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัด นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับทเวนเต้ไปครับสามประตูต่อสองครับเก็บเรทราคาไปได้สี่นัดจบสกอร์สูงไปหนึ่งนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ลูกเสีย หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับของทางฝั่งเจ้าบ้านไลป์ซิกมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หกรายครับแล้วก็ทางฝั่งเบรเมนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายแล้วก็ติดโทษแบนไปหนึ่งราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งไลป์ซิกจะมาในแผน สี่ สี่ สอง คู่กองหน้าวันนี้ก็จะเป็นเซโก้ยืนคู่กับโอเพนด้า ส่วนของทางฝั่งเบรเมนครับวันนี้จะมาในแผน สาม ห้า สอง คู่กองหน้าวันนี้ก็จะเป็นมาโก้กรูครับยืนคู่กับมาวินดัก ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งไลป์ซิกก็จะเป็นโอเพนด้าครับที่ทำไปแล้วหกประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งไลป์ซิกก็ครองบอลไปอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบสาม ครั้งเข้ากรอบไป ห้า ครั้งผ่านบอลไปอยู่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของเบรเมนครับครองบอลไปอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งเข้ากรอบไป สอง ครั้งผ่านบอลไปอยู่ ห้าร้อยห้า ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับต่อไปที่ครึ่งควบลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูก จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝ่ายของไลป์ซิกครับที่เก็บชัยชนะไปได้ถึง หก นัด แล้วก็เสมอกันไป สี่ นัดยังไม่เคยแพ้ให้กับเบเมนเลยครับ ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด แล้วก็มีหลุดแพ้ไป สอง นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งเบเมนครับก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัด แล้วก็มีหลุดแพ้ไป หนึ่ง นัดเหมือนกัน วันนี้ไลป์ซิกก็จะได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับจากสถิติที่เจอกันมาก็ทำผลงานได้ดีกว่า แล้วก็วันนี้โทนี่ก็คาดว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ แล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่ไลป์ซิกเอาชนะไปได้ในสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ก็เลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านไลป์ซิกครับ มาต่อกันที่คู่ที่ เจ็ดกับคู่บิ๊กแมตช์สำหรับรายการ เอฟ เอ ครับระหว่างเจ้าบ้านอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาร์เซนอลลงเตะไปแล้ว ยี่สิบ นัดครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ สอง ได้ สามสิบเก้า เสีย สิบแปด เก็บไปแล้ว สี่สิบ แต้มรั้งอันดับ สอง ของลีก win rate อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แมนยูลงเตะไปแล้ว ยี่สิบ นัดครับเก็บชัยชนะไปได้ หก นัดเสมอ ห้า แพ้ เก้า ได้ ยี่สิบสาม เสีย ยี่สิบแปด เก็บไปแล้ว ยี่สิบสาม แต้มรั้งอันดับ สิบสาม ของลีก win rate อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์เซนอลเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองครับ เก้า นัดเก็บชัยชนะไปได้ หก นัดเสมอ สาม ยังไม่แพ้ให้กับใครในลีกครับ ได้ สิบแปด เสีย หก เก็บไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด แต้ม win rate อยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แมนยูครับเมื่อเล่นเป็นทีมเยือน สิบ นัดเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ สี่ แพ้ สี่ ได้ สิบ เสีย สิบสอง เก็บไปแล้ว สิบ แต้มครับ win rate อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่กับ สิบ นัดหลังสุดเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลที่เก็บชัยชนะไปได้ถึง หก นัด เสมอกันไป หนึ่ง นัด แล้วก็แพ้ให้กับแมนยูไป สาม นัดครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้ครับ สอง ประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้ หก นัด แล้วก็จบสกอร์สูงไป ห้า นัด มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดก็เปิดบ้านโดนนิวคาสเซิลอัดไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้ สอง นัดจบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ลูกแล้วก็เสีย ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งของยูไนเต็ดครับ ห้า นัดหลังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สี่ ครับนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับลิเวอร์พูลครับ สอง ประตูต่อสอง เก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัดจบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลูกเสีย สอง ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านเขาจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ ราย แล้วก็ทางฝั่งของยูไนเต็ดมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ รายเหมือนกัน ทางฝั่งของมาคัส แรชฟอร์ดครับวันนี้ก็น่าจะมีรายชื่อเป็นตัวสำรองครับเพราะว่านัดก่อนหน้านั้นก็มีอาการป่วยการเมืองไปครับวันนี้ก็เดี๋ยวลองต้องรอดูอีกทีครับว่าวันนี้จะได้ลงสนามหรือเปล่า คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งอาร์เซนอลครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นรายาครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นกาเบรียลกับซาริบาครับ สามประสานแดนกลางก็จะมีมาริโน่ครับจอร์จินโญ่แล้วก็ดีแคนไรท์ สามประสานแนวรุกก็จะมีทอสซาเคซุสแล้วก็นาวาเนรี่ ส่วนทางฝั่งของยูไนเต็ดครับวันนี้จะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นโอนาน่าครับ สามประการหลังก็จะมีมาร์ติเนสแม็กไวร์และก็มัตไทเดลิกครับส่วนคู่กลางก็จะเป็นไมนูยืนคู่กับอูกาเต้ครับดาโลก็จะยืนเป็นตัวริมเส้นอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็มาสราอุยืนเป็นริมเส้นอยู่ฝั่งขวา คู่กลางรุกนี้ก็จะเป็นบรูโน่ยืนคู่กับอามัดเดียโลครับส่วนหน้าเป้านี้ก็จะเป็นฮอยลุนครับที่จะลงล่าตะข่ายให้กับแมนยูไนเต็ด มาดูที่ราคาต่อรองนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลต่อไปที่หนึ่งลูกครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีกว่าและก็ฟอร์มห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งส่วนห้านัดหลังของยูไนเต็ดนี่ก็ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอครับแพ้ไปสี่นัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัด แต่นัดล่าสุดครับที่บุกไปเสมอกับลิเวอร์พูลสองประตูต่อสองครับก็ทำให้แฟนๆใจชื้นขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะว่าบอลเริ่มมีทรงขึ้นมานักเตะรู้สึกว่าวิ่งกันเยอะขึ้นครับสำหรับนัดที่เจอลิเวอร์พูล ก็ยังคงเป็นฟอร์มผีเข้าผีออกให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆครับสำหรับแมนยู ตบแชมป์เก่าอย่างซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกับจ่าฝูงไปสองประตูต่อสองแล้วก็แจกแต้มให้กับทีมเล็กๆไปครับสำหรับแมนยูในช่วงนี้ วันนี้ก็บุกมาเจออาร์เซนอลก็เจองานหินอีกแล้วครับแต่โทนี่มองว่าไม่น่าจะแพ้เกินราคาแต้มต่อครับ หรือถ้าเป็นเกมที่ผีเข้าอาจจะไปจบที่ผลเสมอกันก็ได้ วันนี้เจอทีมหัวตารางโทนี่ก็ขอลุ้นให้เป็นวันผีเข้าก็แล้วกันครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ มาปิดท้ายกันที่คู่เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวอนซีครับเซาท์แฮมป์ตันลงเตะไปแล้วยี่สิบนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สิบหกได้สิบสองเสียสี่สิบสี่ เก็บไปแล้วยี่สิบแต้มครับ win rate อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของสวอนซีครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพลงเตะไปแล้วยี่สิบหกนัดชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้สิบได้สามสิบเสียสามสิบเก็บไปแล้วสามสิบสี่แต้มรั้งอันดับสิบสองของลีก win rate อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เซาท์แฮมป์ตันมาเล่นในถิ่นของตัวเองครับสิบนัดเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้แปดได้เจ็ดเสียยี่สิบเจ็ดเก็บไปแล้วสี่แต้มครับ win rate อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางสวอนซีเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนสิบสามนัดครับเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดเสมอสองแพ้เจ็ดได้สิบเสียสิบหกเก็บไปสิบสี่แต้ม win rate อยู่ที่ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่ครับสิบนัดหลังสุดที่จะกันเป็นทางฝั่งของเซาแฮมป์ตันครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดนัดเสมอกันไปสองนัดและก็แพ้ให้กับทางสวอนซีไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะสวอนซีถึงถิ่นครับสามประตูต่อหนึ่งเก็บเรทราคาไปได้เจ็ดนัดจบสกอร์สูงไปหกนัดมาดูห้านัดหลังของทางฝั่งเซาแฮมป์ตันครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไปห้าประตูต่อศูนย์ครับเก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ลูกแล้วก็เสียไปมากถึง สองจุดห้า ลูกต่อเกมครับทางฝั่งของสวอนซีห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิชไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสี่นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ลูกเสีย หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านเซาแฮมป์ตันมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สี่รายแล้วก็สวอนซีมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สี่รายครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านครับ เซาแธมป์ตันจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง โอนูอาชูก็จะยืนเป็นหน้าเป้าครับวันนี้ส่วนทางฝั่งของสวอนซีครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นวิโพนิก มาดูราคาต่อรองครับวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันต่อไปที่ครึ่งควบลูกกับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสาม จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของเซาแธมป์ตันครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมดครับมีหลุดแพ้ให้กับทางสวอนซีไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนฟอร์มห้านัดหลังในลีกนี้ก็ไม่ไหวเอาซะเลยครับยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่นัดส่วนห้านัดหลังของทางฝั่งสวอนซีครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสอง วันนี้เซาแธมป์ตันก็จะได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับเจอทีมจากแชมเปี้ยนชิพก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับโทนี่มองว่าเซาแธมป์ตันน่าจะเก็บชัยชนะได้เป็นนัดนัดแรกครับจากที่ไม่ชนะมาหลายเกมติดต่อกันครับโทนี่มองว่าเซาแธมป์ตันน่าจะเปิดบ้านเอาชนะสวอนซีไปได้ในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแปดคู่ในค่ำคืนนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากได้ทัศนะเพิ่มเติมหรือว่านอกเหนือจากแปดคู่นี้ก็ทักทายกันมาได้ที่ เอส ไอ บี วาย ครับแปดสี่ตัวครับ อย่าลืมตัว เอส ไอ นำหน้ากันด้วยนะครับ บี วาย แล้วก็แปดสี่ตัวครับก่อนจากกันก็ขอหนึ่งไลค์หรือว่าหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโทนี่ทำคลิปให้กับเพื่อนๆต่อไปครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ